สวัสดีครับ เพจสโมสรฟุตบอลมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับนำคุณผู้ชมมาที่สนามมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับ มาชมศึกฟุตบอลบลูดราก้อนลีกนะครับโซนกรุงเทพและปริมณฑล ประจำวันอาทิตย์ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับเจ้าถิ่นนะครับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเจอกับ เอส ที เค เมืองนนท์ เอฟ ซี วันนี้มีผมนะครับปรัชญาวรรณจิตรับหน้าที่บรรยายเกมครับเดี๋ยวไปดู วิธีพิธีการในสนามกันสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวไปดู line up ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่เจ้าถิ่นก่อนนะครับโค้ชแบงค์ดำรงศักดิ์บุญม่วงวันนี้เปลี่ยนผู้เล่นสามตำแหน่งนะครับจากเกมที่บุกไปเอาชนะบางกอก เอฟ ซี มาหนึ่งต่อศูนย์นะครับผู้รักษาประตูอิทธิพลคำสุพรมนะครับ เซนเตอร์นี่ก็มีวรพัฒน์สุขพันธ์นะครับโชซังฮวานแบ็คขวาสรัญยูมังสานะครับแบ็คซ้ายวิรยุทธ์จิตขุนทศนะครับกลางนี่ก็เป็นธนัทวงศ์สุภลักษณ์วัชรพล จงสุดตระกูลนะครับนากุลปิ่นทองแล้วก็สามประสานด้านหน้าก็ปิยพงษ์หอมขจร ปริญญาขติยะและก็แซดนี่อูริออฟนะครับนี่คือโฉมหน้าของทางฝั่ง เจ้าบ้านเลยครับ ส่วนทางทีมเยือน เอส ที เค เมืองนนท์ เอฟ ซี โค้ช น้องนะครับจตุพงษ์ ทองสุขนะครับก็เปลี่ยนสามตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับในเกมที่เปิดบ้านชนะสยาม เอฟ ซี ไป สองหนึ่ง ก็ผู้รักษาประตูนะครับสุประสิทธิ์หนูพิชัยนะครับ แนวรับก็มีกิติทัศน์ประนิธิเกรียงไกรชาสั่งนะครับสรุตสนธิเพชร แล้วก็กิติคุณภาวงศ์กลางนี้ก็มีพลวัฒน์ปิ่นกรนะครับจีระเจริญสุข แล้วก็อนุชาแก่นทองจันทร์ก็แดนหน้าก็มีฟาบิซิโอมาราบ้า เนติธรแก้วเจริญแล้วก็ดาวซัลโวประจำทีมครับหลุยส์คลาวดิโอ ก็ เพิ่งฟอร์มดีขึ้นมาครับสำหรับฝั่งทีมเยือนนี่ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนก็ฉีกหนีห่างออกไปแล้วครับ สำหรับในช่วงโค้งสุดท้ายของเลกแรกนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นทางฝั่งทีมเยือนนะครับ เอส ที เค เมืองนนท์จะเป็นฝ่ายเกลูเริ่มเล่นนะครับบุกจากขวาไปซ้ายหน้าจอคุณผู้ชมนะครับเสื้อสีเหลืองเกงสีดำ ก็ใครเข้ามาชมในเพจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันนิดนึงก็ได้นะครับเกมเริ่มแล้วครับ บอลมาตั้งที่เก่งไก่ อยู่ ดูเตะมุมของทีมเยือนนะครับ สายของเปิดมาที่เสาแล้วมงเชลูกนี้ชนคานแล้วจะซ้ำอีกทีไม่ได้โดนเคลียร์ทิ้งครับธนัทเคลียร์มาก่อน จะเลือกตรงไหนครับเปิดเข้ามาได้โขกเต็มๆอย่างนี้โอ้โห ไม่ได้ครับโอ้วรพัฒน์ โอ้โหโขกแบบไม่มีตัวประกบ เหลือเชื่อครับลูกนี้ โอ้โหประกันหลังวัยยี่สิบสามปี วิรยุทธ์เล่นสั้นๆกับนกุล วีรยุทธ์จิตคุณทศ เปิดหยอดมาในกรอบเขตโทษครับแล้วซัดเลยของแซดนี่โอ้โหแม่ต้องปัดทิ้งครับ ทางซ้ายนี่พื้นที่เยอะเลยครับ วิรยุทธ์ ชิงเล่นมาสวยครับวัชรพล วัชรพล ซัดเลยลูกนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งอีกแล้วครับ โอ้จังหวะยิงของวัชรพลแอดนีมงต่ออีกทีครับ ต้องเคลียร์ทิ้งก่อนครับพลวัต บอลสองเสร็จทางปริญญา ปริญญาไหลมาณกุล มันสั้นไปแล้วครับปริญญามาช่วย ปริญญาขัตติยะโอ้โหปัดทิ้งอีกแล้วครับ สินให้สัญญาแล้วครับ พลวัตเปิดมาที่เสาแรกทุบทิ้งเลยครับ จังหวะของอิทธิพล ต่อเนื่องของทางฝั่งน้อยกรุงเทพครับ ปริญญาขัตติยะจะเล่นครับ เปิดมาโดนเคลียร์ทิ้งนะครับ กระดกต่ออีกทีครับ เล่นกับเนติธรโดนพิงข้างหลังครับแล้วทางซ้ายมีเติมมาแล้วครับหลุดเลยครับฟาบิซิโอมาลาบ้ามีพื้นที่ครับมาลาบ้าดิดดีลูกนี้เข้ามาที่แล้วได้แปะ ของทางคาวดิโอลูกนี้ มาลาบ้าโชว์ พลิ้วสันหน่อยแล้วให้มาดีแล้วแล้วปาดมา โซซังวาน เลือกขวาครับ ถึงด้วยครับ จับบอลเล่นได้ดีเลยเปิดที่ลึกมาอย่างนี้โดนกระทิ้งบอลสองกระดกต่อมาอีกก็หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหจังหวะบอลสอง สุดๆครับจังหวะซ้ายของปริญญาขัตติยะครับยิงให้นอร์ทกรุงเทพขึ้นนำครับนาทีที่ห้าสิบสี่ ปริญญา พักอกแต่งบอลหนึ่งทีแล้วก็ดิดยิงแบบ ดิดดีด จะมีทีเด็ดเลยว่าครับไก่ชนเมืองนนท์ พลวัต เปิดเข้ามาแล้วเอ้าบอลเคลียร์ไม่ดีครับโอ้โห แม่มาเข้าทางปืนของกิติคุณยิงออกไปเฉยเลยครับ พิงข้างหลังชิงเล่นมาได้อนุชาอนุชามาได้ด้วยครับ ออกไปซ้ายครับมาราบ้า ฟาบิซิโอมาราบ้าหาเหลี่ยมยิงมาที่มาราบ้ายิงก็ยังแค่ ไม่มีอะไรครับติดเซฟอยู่ ที่ ปิยพงศ์ ปิยพงศ์หอมขจรคืนมาไม่ดีแล้วครับคลาดิโอมาฉกไปได้อ้าวแล้วปิยพงศ์ตามมาฉกไปได้ต่อเหมือนกันเปิดหยอดมาบอลย้อยโอ้โหบอลชนคานเออแล้วดึงอย่างนี้ก็เสียฟาวล์ครับ ฟาบิซิโอมาลาบ้าโดนดักอยู่สองคน ให้มาที่ปิยชาติยิงนี่ก็ยังไม่มีอะไรครับ มา สรัญยูมองข้างใน สรัญยู ไปเองสรัญยูซัดเลยนี่โอ้โห ยังไม่ตรงกับพิทัศน์เลงแล้วเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วมงเช็ดอย่างนี้แล้วติดเซฟอยู่ดีครับของโชคลาภ เกือบไปเหมือนกันครับ กิติทัศน์ต้องตามมา เก็บบอลไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จบเกมครับเป็นทางมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับเฉือนเอาชนะ เอส ที เค เมืองนนท์ เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อศูนย์เลยครับทำให้พวกเขาเนี่ย ขยับ เป็น ยี่สิบหก แต้มนะครับหนีห่างจากรองจ่าฝูงอย่างนนทบุรียูไนเต็ดเป็นหกคะแนนแหละครับ